สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องว่าทุกคนทุกคนเด้อมาพบกับกับช่องพิมพาแซ่บคือเก่าเนาะโดยมื้อนี้มาเฮ็ดกินข้าวมาเฮ็ดกินได้นำกันหลายคนอยู่ประมาณสี่ห้าคนนี่แหละเนาะ เฮ็ดปิ้งปิ้งหมูมีปิ้งหมูแล้วก็มีปลาหมึก มากินหอยนางรมแซ่บๆนำกันตัวน้อยๆพอดีคำพอดีหยังไปเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย ของฝากจากแดนไกลเนาะ
อืมกำลังล้างไฟเนาะ ใส่ไปเป็นของกิน หมู แล้วก็นี่ หอยนางรม ว้าว เป็นแซ่บบ่ คนมึงกันเลย อ๋อโตพอดีแซ่บเลย โตซ้ำนิ้วก้อย มาเลย ทำการย่างหมูต่อ
我以为不干啥。
หวัดดีจ้าอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า
เอาว่าไหม
อ๋อไม่ใช่เลย
เอาบอกไหม
ขอบใจ
<laughs>
สวัสดีจ้า
นี่สวัสดีจ้า
อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า
นี่
อยู่กับเป่าจ่อยเอียงหนึ่งคน
อันนี้ เย้ <laughs>
เอาไม่ไม่ใช่นะ
ไปเข้าไปไปหาปลาตะตุกก่อนจอกบ่มี ดูตอนนี้โอ้ยมาพอพะใหญ่ต่อ
สบายดีเด้อ
อืม ยังเด็บปลากระตู้ขอยแน่เขาบ่มีกระบ่มีโจก เขาสิเอาโจกใส่นะเขาจะได้ถ้าจะเอานะบ่เขาจะไปซื้อให้
จะลงมาอีกก่อน
ไปห้านค้าอยู่นี่ ไปซื้อของก่อนที่ห้านค้าว้าว อากาศดี นี่ ฮอดแล้วฮอดแล้ว ว้าว อืมเอาตัวใดเนาะ
อืม
ลองชิมแล้วบ่
อืม
นี่เนาะ ว้าวเข้มข้นแห้งดิ ว่าหรอบ่ เอาไหมเฮ้ยเอาเฮ้ยเลยจ้ะล่ะ เอา ขอ จะไปลองกินมันนะแซ่บๆ
อืม
แล้วก็ใส่อันนั้นได้ได้นะ ข้าวเจียวเนาะ
หมักนะกลัวมันค่ะ
เราจะกิน อ่ะ ลอยลอยลอยจังหู โจพาแซ่บ
นี่ นี่เขาทำบุญกฐินอยู่วัดไหน
อู้
วัดที่โค้ชไปบวชนะ
ไม่วัดบ้านพี่
วัดที่อันนั้นนะ
วัดบ้านพี่เลยไม่ใช่วัดที่โคตรไปบวชโคตรโคตรบวชวัดพระไล
ที่โกนหัวน่ะใช่ไหม ที่เป็น
อืม คนหัวตอนเช้า
โอ้เออที่เข้าไปแล้วก็หัวอีกแบบอีกบัตรหนึ่งแล้วก็ไปอีกบัตรหนึ่งบ่ อ๋ออ่ะอันนู้นเพิ่งจะรู้อันเนี้ย อ่ะ
ก็โกนหัววัด
ที่วัดไม่มีโบสถ์ไงตอนนั้นอ่ะไม่มีอุปชาบวชด้วย
ข้าง ข้างบ้านอันนั้น ข้างบ้านพี่หมอ
อืม นี่ไงฮะ
ไอ้โจ
เสียบ
อืม
ไอ้โจของน้อง
<laughs>
อ่ะไม่ตลกว่ะไอ้ห่าเออไอ้โจของน้องพิมพ์ใจ
อะไรนะพ่อชื่อโจลูกชื่ออะไรนะ
ลูกซื้อใจ อ้าว
ว่าจะมาแล้ว
โอ้โหอะไรล่ะลูกก็ซื่อใจกันถูกเลย
<laughs> แม่ก็ชื่อใจลูกก็ชื่อใจ
แม่ชื่อพิมพ์ใจลูกซื่อใจกันถูก
ว่าแล้วเดือนนี้มันจะมาไม่มามันนั่นมาก่อน
เฮ็ดบ่เป็นบ่
เลยมาเลย
อ่ะแม่
เอาพี่มาเอาคำใหญ่ๆเราจะกินในเบิ่งนี่
กินเผื่อวันนี้นะ
โดย บ่าวจ่อย
อะไรวะ
อีสานบ้านนา
นี่
โอ้ยอย่าถ่ายเห็นหน้าครับเดี๋ยวผมเขิน
ติดได้ก็สิ
<laughs> อันนั้นฟินหานี้อีดีนะ
ผมผมอายมากเลย
เขินเขินอายว่าเป็นคนเขินอายใช่ไหม
ผมอายกล้อง
<laughs>
อืม
ลอยลอยจังหู้
อืม อืม
ไปบวชกิน
วิตาเหมาะขนาดเลย
ยังไม่ทันเลย
อ๋อไม่เคยดูซ่องไอ้นั่นเลย
ซ่องเลยเหรอ
ซ่องยังวะ
เป็น
ภาคเหนือน่ะ
เป็นเป็น เออเออไปเนี่ย
อืมแสนอีซี่อ่ะ
ใช่นี่
ลุงลุงคนนั้นไงชอบทำแบบนี้แหละ
<laughs>
เฮ้ยน้ำจิ้มนัวมากเลยวันนี้เสียโจ
รวมผสมกันยิ่งแซ่บนะพี่หมา
ตอนนั้นน้ำมันอันนั้น
ผสมกันให้แซ่บ
บ่
น้ำปลามันเค็มตอนนั้น เป็นเพราะน้ำปลาเนี่ย
เนี่ยถั่วไปเลยละบาท
ปลามันแสบ
เราต้อง อันนี้มันคำใหญ่ไปนะเนี่ย
ส่วนน้ำปลา
เราตัวดำมันเนาะ
โอ้โห ใหญ่ไป
น้ำปลาน้ำปลามัน
ตกใจเลยเนาะ ผมกำลังกลมเนาะ
โอ้ยแทนรองบนพี่เขียวเลยอะโจ
ยำ เขียวเลย
เขียวเลยอะ
เฮ้ยตรงมันเนี่ยมันใช้ใส่
หายเลย
เอา
เราลูกกลับมา
ไอ้ยังตัวนี้
สบาย
เนื้อไอ้ยังตัวนี้
หมู
ตัวหมูบ่ ไอ้เวลาเลยสิ
เนื้อขาวคือเนื้อไก่
เนาะ
ไม่รู้กูอยู่บ้านก็คิด
เขากับเขาเย็นเลย
ไม่ใช่หรอกคิดถึงลูกคิดถึงแม่นั่นแหละ
<laughs>
ไม่ใช่หรอก
นั่งเงาอยู่
ไม่มีลูกไม่เข้าใจเลยจ่อย พวกในเรื่องใครเป็นเรื่องเดียวกัน ใครตั้งมาหน้าเอากันทุกวันด้วยโจ กูจะตกใจเลยอ่ะสามสี่สิบล้าน
เป็นเงินบาทก็เจ็ดแปดหมื่นเลย ไปตอนนี้
สมาคมชุมเซล
บาท
เบาพื้นคนนะคะ
ล้านกว่า
สี่สิบล้านเงินไทยโอ้ เดือดเลยเราลูกหัว ตั้งตัวอะไรเดี๋ยว
ลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็สบายเลย บาทมันแพง
อืม ลูกเป็นลูกลูกร้อนแล้ว อืม เอาคนนี้ว่ามีแต่จุกเลย
แพงนิดนึง
มาเลยจังหวะนี้ โอ้โห ร้อยจากงู เออยี่ไปจะเซจะกันเลย
ให้มาดีดูนี่พ่อผม
อืม
โลสู้อะไร
อืม
แซ่บ
น้ำจิ้มจากสปป แซ่บพวกเขา
คือเกา
รอได้
โดยเนาะสำหรับวันนี้เราก็จะขอตัวไปก่อนเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปได้ทั้ง YouTube ด้วยทางเพจปลดของเราเนาะ แล้วก็ผิดพลาดในขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ สบายดี